เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2558 คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen จัดแถลงข่าวการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2558 ซึ่งมีกำหนดจัดระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 สิงหาคม 2558 ภายใต้หัวข้อ จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม โดยมีรองศาสตราจารย์เพียรศักดิ์ภักดี รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัย Khon Kaen พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยวัฒน์ รักษกุลพิวัฒน์ รองคณบดีฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen ร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วย งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติพระปรีชาสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและกระตุ้นให้เยาวชนประชาชนทั่วไปเห็นถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์มากขึ้นอีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ผลงานด้านการค้นคว้าวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปสู่สาธารณชนได้อย่างกว้างขวางนอกจากนี้ภายในงานจะมีการจัดบรรยายพิเศษเรื่องสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกับงานส่งเสริมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อให้ผู้ที่มีความสนใจได้เข้าร่วมฟังบรรยายและสามารถนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยทั้งยังมีนิทรรศการและการจัดกิจกรรมการประกวดแข่งขันต่างๆตลอดทั้งงานอาทินิทรรศการเพื่อเทิดพระเกียรติการจัดแสดงผลงานของนักศึกษาของคณะวิทยาศาสตร์การแข่งขันการตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์และในปีนี้จะมีการจัดกิจกรรมการแข่งขันใหม่คือการแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับซึ่งเริ่มปีนี้เป็นปีแรก โอกาสนี้จึงขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้าร่วมชมนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2558 ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen โดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen เว็บไซต์ www.sc.kku.ac.th เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2558 หน่วยทันตกรรมพระราชทาน คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen โดยการนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิง ดร.อังสนาใจแน่น หัวหน้าภาควิชาทันตกรรมบูรณะ และรองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิง ดร.อาริยา รัตนทองคำ หัวหน้าภาควิชาชีววิทยาช่องปาก พร้อมด้วยทันตแพทย์และบุคลากรจำนวนกว่า 60 คนได้ออกให้บริการทันตกรรมเคลื่อนที่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย โดยได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัย Khon Kaen วิทยาเขตหนองคาย และบุคลากรองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเข้าร่วมงาน ภารกิจเพื่อสังคมที่หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ออกให้บริการด้านทันตกรรมแก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและใกล้เคียงรวมทั้งประชาชนในถิ่นทุรกันดารในประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพร้อมทั้งให้ความสำคัญในเรื่องทันตกรรมป้องกันและความรู้ทันตสุขศึกษาเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักดูแลสุขภาพช่องปากให้ดียิ่งขึ้นแม้ว่าโรคของปากและฟันดูเหมือนจะไม่ร้ายแรงแต่จัดเป็นโรคเรื้อรังและบั่นทอนเศรษฐกิจและสุขภาพการจัดงานในครั้งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นให้ประชาชนรู้จักการดูแลสุขภาพช่องปากมากยิ่งขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากการเจ็บป่วยจากโรคในช่องปาก การออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานในครั้งนี้เป็นการร่วมดำเนินการในโครงการส่งเสริมสุขภาพชุมชนคนหนองคายโดยได้รับเกียรติจากนายโสพลห่วงญาตินายอำเภอเมืองหนองคายเป็นประธานในพิธีเปิดและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกียรติแสงอรุณรองอธิการบดีวิทยาเขตหนองคายกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีโดยภายในงานได้มีการจัดนิทรรศการโดยนักศึกษา4คณะวิชาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายซึ่งได้นำจุดเด่นของแต่ละคณะมาจัดแสดงโดยมีผู้เข้ารับบริการทั้งนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่มีปัญหาในช่องปากเข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก